มาเด้อจ้ะ กินข้าวกับตำบักหุ่งจ้า ตำบักหุ่งเผ็ดบ่สะดิ้งปานใดมื้อนี้ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เบิ่ง ผักหนอกงามแฮง ผักหนอกปลูกเองนะจ๊ะ กรอบดีดี จักกินกับหยัง ตำบักหุ่งอะ แซ่บ ผักแป้นก็ปลูกเองจ้ะ แซ่บหลาย หญ้าบักตูมก็ปลูกเองจ้ะ ต้นบักตูม ของนึ่งไมโครเวฟ ข้าวตองก็ปลูกเองจ้ะ แบบว่าไง ข้าวตองขาวดีดี สมชื่อ แซ่บ ไปก่อน หมู่สิหิวนำ